ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ลุงตั่นด้วยนะครับ
สวัสดีครับ พี่น้อง เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะครับก็พบกับลุงตั่นคนบ้านนาชาแนลอีกเช่นเคยนะครับหลังจากที่ หวยออกไปแล้วนะครับลุงตั่นก็จะมาวิเคราะห์งวดถัดไปให้กับพี่น้องได้รับชมกันนะครับซึ่งในวันนี้เนาะวันนี้หรือคลิปนี้นะครับลุงตั่นก็จะมาวิเคราะห์ แนวทางฮานอย วี ไอ พี นะครับซึ่งเป็นนอยที่ หลายๆท่านให้ความสนใจกันนะครับเนื่องจากว่าเป็นนอยสุดท้ายในการออกหวยฮานอยนะครับ งวดนี้ก็จะเป็นงวด ประจำวัน เสาร์เนาะ เสาร์ที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน หกแปด นะครับ งวดที่ผ่านมาเนาะวันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนะครับสูตรที่ลุงตั่นให้ไปก็ สายวิ่งสายรูดเนาะ ก็ยังไม่พลาดนะครับโชคดีกันมาอย่างต่อเนื่องกันเลยนะครับ ว่า กลุ่มตัวเลขที่ให้ไปเนี่ยนะครับเดินดีมาอย่างต่อเนื่องนะครับ ก็ตัวที่มาเนาะ จะมีหกนะครับหกมาที่หลัก หน่วยล่างนะครับแล้วก็สามมาที่หลัก สิบล่างนะครับ แล้วก็ไปตรงกับชุดสองตัวที่ลุงตั่นวางไปด้วยนะครับ ลุงตั่นวางสามหกไว้เนาะก็ถือว่า มาล่างตรงๆเลยนะครับนอกจากท่านจะได้ ตัววิ่งตัวรูดไปแล้วนะครับ ก็จะมาได้สองตัวตรงด้วยนะครับก็ถือว่าหลายท่านคงโชคดีกันเนาะก็ ขอแสดงความยินดีกับท่านที่โชคดีด้วยก็แล้วกันนะครับ ส่วนงวดประจำวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน หกแปด นะครับลักษณะของสูตรจะเป็นยังไงก็ ไปติดตามรับชมกันครับ
มาดู แนวทางฮานอย วี ไอ พี นะครับงวดประจำวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน หกแปด นะครับ ในการวิเคราะห์สูตรให้กับพี่น้องได้รับชมวันนี้นะครับลุงตั่นก็ ยังใช้รูปแบบนะครับหรือว่า ตารางวางตัวเลขนะครับที่พี่น้องคุ้นเคยกันนะครับเนื่องจากว่าใช้มานานนะครับ รอบนี้ก็ถือว่านานมากนะครับ ก็ถือว่า สูตรนิ่งนะครับผลลัพธ์ที่ได้ จากการวิเคราะห์เนี่ยก็ถือว่ายังเดินดีมาโดยตลอดเนาะ ก็เลยยังใช้ หลักการในการหาผลบวกเหมือนกับหลายๆงวดที่ผ่านมานะครับ วันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับ สามตัวบน หน่วย วี ไอ พี ก็คือ ศูนย์ ศูนย์ สอง เก้า นะครับส่วน สองตัวล่างก็จะเป็น สาม หก นะครับ อ่า ก็ <coughs> งวดที่ผ่านมานะครับ งวดที่ผ่านมาก็ ตัวที่มานะครับ ตัวที่มาเนี่ยจะเป็น ล่างเนาะ ล่างนี่หกมาที่หลัก หน่วยเนาะ หลักมาหลักหน่วยแล้วก็ สาม สามมาที่หลักสิบนะครับ แล้วก็ตรงกับชุดสองตัวที่ลุงตั่นวางไว้ด้วยเนาะลุงตั่นวางสามหกไว้ก็ถือว่าเข้าล่างตรงๆเลยนะครับ ก็ หลายท่านคงโชคดีเนาะ ส่วนงวดประจำวันที่ ยี่สิบเก้าพฤศจิกายนนะครับหลังจากที่ลุงตั่นได้ทำการ วิเคราะห์หาผลลัพธ์เรียบร้อยแล้วเนาะก็จะนำมาลงในตารางนะครับ ตัวเด่นตรงกลางนะครับวันนี้นะลุงตั่นให้แปดนะครับ แปดเป็นตัวเด่นตรงกลางนะครับส่วนผลลัพธ์ที่วิเคราะห์ได้นะครับแถวที่หนึ่งนะครับหรือว่าแถวข้างบน วิเคราะห์ได้หนึ่งนะครับ แถวที่สอง ข้างล่างนี้นะครับวิเคราะห์ได้เก้า ต่อไปก็จะเอาผลลัพธ์ไปบวกลบหนึ่งนะครับเพื่อที่จะลงในตารางซ้ายขวานะครับ หนึ่ง หนึ่งแล้วก็สองนะครับตัวนี้ก็จะเป็นศูนย์ นะครับ ต่อมานะครับแถวที่ สองนะครับหรือข้างล่างนี้นะครับเก้า เก้าแล้วก็ศูนย์นะครับตัวนี้ก็จะเป็น เป็นแปดนะครับ อ่าก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับผลลัพธ์ในตลาดงวดนี้เนาะ ทีนี้ก็มาดูชุดเด่นนะครับ ชุดเด่นประจำงวดวันที่ ยี่สิบเก้าพฤศจิกายนนะครับก็จะมีหนึ่งนะครับ มีหนึ่งมีแปดมีเก้านะครับ ทีนี้ก็มาดู ชุดสองตัว ชุดสองตัวนะครับลุงตั่นก็จะเริ่มจากตัวเลขที่ มีลำดับที่น้อยขึ้นไปเนาะเริ่มต้นที่ คู่นี้เลยนะครับก็คือ ศูนย์ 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 หนึ่งนะครับ ศูนย์ สองเนาะ แปด ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สองนะครับ เก้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้าสอง นะครับ อ่าก็ เป็นชุดสองตัวนะครับที่วิเคราะห์ได้จาก ผลลัพธ์ในตารางทั้งสองแถวเนาะพี่น้อง เอฟ ซี นะครับที่เป็นสายวิ่งสายรูดก็เหมือนเดิมนะครับพิจารณาตัวเลขในตารางทั้งสองแถวได้นะครับเนื่องจากว่า ตาม สถิติที่ผ่านมานะครับก็ถือว่า กลุ่มตัวเลขที่ให้ไปเนี่ยก็เดินดีมาโดยตลอดนะครับก็เป็นกลุ่มตัวเลขที่น่าสนใจนะครับที่จะสามารถนำไปลุ้นเป็น ตัววิ่งตัวรูดได้เลยนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี ก็มองเนาะมองผลลัพธ์แล้วก็กลุ่มตัวเลขที่ลุงตั่นวางไว้ให้ ถ้ามีความเห็นแตกต่างจากนี้ก็สามารถจับชุดเพิ่มเติมได้แต่ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย ที่ให้ไปก็เพื่อเป็น แนวทางในการตัดสินใจนะครับจากสูตรนะครับที่ได้รับชมไปนะครับก็ การวิเคราะห์เนาะหรือว่า รูปแบบนะครับในการนำเสนอเนี่ยก็ยังถือว่า ลุงตั่นยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ หลักการด้วยนะครับก็ยังเหมือนเดิมนะครับเนื่องจากว่า ตัวเลขที่ได้จากการวิเคราะห์เนาะ ใน แต่ละงวดที่ผ่านมานะครับตามสถิตินะก็ถือว่า เดินดีมาโดยตลอดเนาะ เข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับมากกว่า ยี่สิบ กว่างวดแล้วนะครับก็ถือว่าเป็น สูตรที่นิ่งนะครับ ยังสามารถวิเคราะห์ต่อได้นะครับงวดที่ผ่านมาก็ยัง มาสองตัวตรงด้วยนะครับ ก็ถือก็เลยยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงเนาะก็ลุ้นต่ออีกงวดก็แล้วกันนะครับท้ายนี้นะครับลุงตั่นก็ขอขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ที่ ติดตามลุงตั่นมาโดยตลอดเนาะเหมือนเดิมนะครับลุงตั่นฝากกดไลค์กดแชร์นะครับถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อ ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ลุงตั่นลงให้ได้รับชมกันเจอกันใหม่คลิปต่อไปวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ